เจ๊สมขับรถเลี้ยวเข้าร้านถูกจักรยานยนต์ขับตามมาชนด้านข้างเจ็บ2คน อำเภอเตรียมรับการจราจรช่วงปีใหม่ส่วนนักท่องเที่ยวยังเที่ยวคึกคัก ตราดยังอากาศหนาวเย็นประธานสภาเกษตรกรบอกเป็นผลดีได้น้ำยางเพิ่ม และสารธรรมวันอาทิตย์กับพระศักดาสุนทโร ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com เจ้าของร้านเนื้อย่างเกาหลีขับรถกระบะเลี้ยวเข้าร้านตัดหน้าจักรยานยนต์ชนจักรยานกระเด็นตกร่องข้างถนนส่วนสามีภรรยาตกจากรถเจ็บทั้งคู่ เมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 21 ธันวาคม 2556 เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดว่ามีอุบัติเหตุบริเวณหน้าร้านเจ๊สมเนื้อย่างเกาหลีตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราด เจ้าหน้าที่จึงเดินทางมาพร้อมกับกำลังอาสาสมัครเพื่อเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนบใบไม้จอจาน791ตราดจอดอยู่ในลักษณะเลี้ยวเข้าไปแล้วครึ่งคันที่บริเวณทางเข้าร้านเจ๊สมเนื้อย่างเกาหลี ซึ่งสภาพรถนั้นถูกชนด้านข้างบริเวณกลางลำตัวขณะที่ด้านหน้ารถยนต์มีผู้บาดเจ็บ2รายเป็นชายและหญิงซึ่งเป็นสามีภรรยากันทราบชื่อต่อมาคือนายฉัตรมงคลสวัสดิ์วารีได้รับบาดเจ็บเป็นแผลถลอกตามใบหน้าและร่างกายรวมถึงเจ็บบริเวณสะโพกจนไม่สามารถเหยียดขาได้ ส่วนภรรยาของนายฉัตรมงคลนั้นเจ็บที่บริเวณหัวไหล่ขวาเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้นำตัวทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลตราดทันที ขณะที่รถจักรยานยนต์ของนายฉัตรมงคลนั้นตกอยู่ในร่องข้างถนนเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าคลิกสีดำแดงหมายเลขทะเบียนกไก่ททงตเต่า802ตราด นายฉัตรมงคลที่อยู่ในอาการบาดเจ็บบอกว่าได้ขับขี่รถจักรยานยนต์มากลับบ้านที่พักบ้านท่าพลิกโดยมีภรรยานั่งซ้อนท้ายมาด้วยขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์มาถึงที่เกิดเหตุรถยนต์กระบะคันดังกล่าวที่ขับอยู่ด้านหน้าได้เปิดไฟเลี้ยวแล้วเลี้ยวซ้ายทันทีทำให้เบรกไม่ทันจึงชนเข้า และทำให้รถนั้นตกลงไปในร่องน้ำ ด้านเจ๊สมซึ่งเป็นคนขับรถและเป็นเจ้าของร้านบอกว่าได้ขับรถกระบะมาจากตลาดเมื่อมาถึงร้าน และมองว่ารถจักรยานยนต์นั้นอยู่ไกลคิดว่าน่าจะทัน แต่เมื่อเปิดไฟเลี้ยวและเลี้ยวไม่ได้เพียงครึ่งคัน รถจักรยานยนต์ก็ชนเข้าทำให้ทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บ นายอำเภอเกาะช้างรับมือการจราจรติดขัด ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่มีวันหยุดยาว ขณะสุดสัปดาห์นักท่องเที่ยวแห่ลงเกาะช้างและเกาะกูด เกาะหมากแน่นเกาะหลังอากาศหนาวเย็น บ่ายวันที่ 20 ธันวาคม 2556 ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเกาะช้าง ว่าที่ร้อยตรีพีระเอี่ยมสุนทร ในอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด ได้มีการเรียกประชุมส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อเตรียม การวางแผนรับมือการจราจรติดขัด ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ พ.ศ. 2557 ที่กำลังใกล้จะมาถึง ซึ่งมีวันหยุดราชการยาวติดต่อกันถึง 5 วัน สำหรับการสำรวจข้อมูลพบว่าช่วงวันหยุดดังกล่าวได้มีการจองที่พักของโรงแรมรีสอร์ทล่วงหน้าไว้แล้วกว่า 90% ซึ่งคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมามากขึ้น ขณะเดียวกันก็อาจจะมีการนำยานพาหนะส่วนตัวขึ้นไปบนเกาะช้าง และจะส่งผลให้เกิดการจราจรติดขัด ทั้งขาขึ้นเกาะช้างและขากลับเหมือนทุกปีที่ผ่านมา ดังนั้นในอำเภอเกาะช้างจึงได้มีการขอความร่วมมือให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ได้มีการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ พร้อมกับได้ทำหนังสือขอความร่วมมือไปยังหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ให้จัดกำลังออกมาร่วมกัน ดูแลความปลอดภัย และคอยอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยว รวมถึงขอให้สถานประกอบการโรงแรมรีสอร์ทช่วยแนะนำลูกค้าช่วงขากลับ อย่าได้มีการเช็คเอาท์ออกจากที่พักพร้อมกัน ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็ขอให้ความร่วมมือไปยังเจ้าของเรือเฟอร์รี่ ให้เพิ่มเที่ยววิ่งให้ถี่ยิ่งขึ้น นอกจากนี้แล้วยังได้มีการกล่าวเพิ่มเติม ว่าขณะนี้ทางอบจ.ตราดและเทศบาลตำบลเกาะช้าง ได้มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อดำเนินการขยายผิวการจราจร เพิ่มเป็น 3 ช่องทาง บริเวณเนินขึ้นเขาบ้านคลองสน ที่เคยเกิดปัญหารถติดยาวเป็นประจำ ซึ่งจะเสร็จเรียบร้อยในอีก1 เดือนข้างหน้า และก็จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดได้ในช่วงเทศกาล ขณะเดียวกันทางด้านนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ที่เดินทางมาท่องเที่ยวยังจังหวัดตราด เกาะหมาก เกาะช้าง และเกาะกูด มากกว่า 2,000 คน โดยเฉพาะเกาะช้างเรือเฟอร์รี่ทั้งสองท่า มีรถยนต์และนักท่องเที่ยวเต็มทุกเที่ยว ซึ่งในแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมอย่างหาดทรายขาว และหาดคลองพร้าว มีนักท่องเที่ยวต่างชาติลงเล่นน้ำจำนวนมาก อีกทั้งในขณะนี้อุณหภูมิในอำเภอเกาะช้างมีความหนาวเย็น อยู่ที่ 20-22 องศาเซลเซียส ก็ทำให้เป็นสิ่งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมามากยิ่งขึ้น ตราดอากาศยังหนาวเย็นประธานสภาเกษตรบอกเป็นผลดีได้น้ำยางเพิ่มขึ้น
ถามว่าโรงงานประกาศน้ำพาราเม็ด 10 กว่าบาท
นายสว่างชื่นอารมณ์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดตราดเปิดเผยว่า
แต่คนซื้อก็รับซื้อ3 7 บาท 32 บาท
จากการที่อากาศของจังหวัดตราดนั้นได้มีอุณหภูมิลดลงจนทำให้มีอากาศหนาวซึ่งก็ส่งผลดีต่อการเจริญเติบโตของพืชที่ออกดอกออกผลซึ่งอาจจะทำให้มีการติดดอกที่ไม่มากนัก แต่สำหรับต้นยางพารานั้นหากอากาศหนาวเย็นก็จะส่งผลดีเพราะจะทำให้น้ำยางมีจำนวนมากยิ่งขึ้นและนั่นก็จะทำให้เพิ่มรายได้แม้จะไม่สูงมากก็ตาม
คือถ้าสถานการณ์ตอนเนี้ย เริ่มออกดอกแต่ถ้าอากาศ อย่างเนี้ยผลไม้เราพอใช้ได้แม้กระทั่งยางพารา นี่ยิ่งชอบ ออกดีนะฮะ ครับ
แล้วมันจะส่งผลกระทบกับในเรื่องของราคาเรื่องอะไร
คือมันมีตัวแปรอีก นะเดี๋ยวไป ฝนลงหรือแรงจัดนะตัวแปรเพราะตอนนี้เราเพิ่งเห็นดอก ติดดอกบางส่วนเห็นทุเรียนเห็นบางลูกก็ยังไม่ใช่เยอะ นะอย่างเงาะนี่ยังไม่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ นั่นตัวแปรเนี่ยไปถึงอากาศเปลี่ยนแปลงติดดอกไม่ติด ไปติดลูกแล้วเจอฝนอันนี้ต้องมันยังตอบชัดเจนไม่ได้ครับ
อย่างคนนี้
ความสุขของรถผมก็คือความสุขของผมครับ
ศูนย์บริการโตโยต้าสวัสดีค่ะนำรถมาเช็คระยะนะคะ
ดูแลอย่างดีครับ
0%ผ่อนยาวๆถึง 6 เดือน ผ่อนชำระอะไหล่และค่าบริการในการนำรถเข้าศูนย์บริการตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปสำหรับลูกค้าผู้ถือบัตรเครดิตโตโยต้าธนาคารกรุงเทพ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมโตโยต้าตราด 039 523 000 โตโยต้าตราดผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย 5 ปีซ้อน และแห่งแรกในภาคตะวันออก
ขอเจริญพรทุกท่าน สัปดาห์ที่แล้วอาตมาได้พูดถึงเรื่องของ การชุมนุมในการเรียกร้อง การร่างการถอน ในพรบฉบับหนึ่ง ซึ่งก็เหตุบ้านการเมือง ช่วงนี้อาตมาอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซีย ก็ได้บันทึกเทปไว้ก่อนล่วงหน้าไม่ทราบว่าตอนนี้ที่บ้านเราเป็นอย่างไร แต่ก็ได้กล่าวทิ้งไว้ ว่าไม่อยากจะให้เกิดความรุนแรงในการต้องเสียเลือดเสียเนื้อ เพราะเราก็ปรารถนาที่จะให้ทุกคนมีความสุข ได้พูดถึงเรื่องของความสามัคคีซึ่งเป็นหลักที่พระพุทธเจ้าได้ เน้นและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงวางเป็นหลักยุทธศาสตร์พระราชทาน รู้รักสามัคคี วันนี้จะได้ประกอบอีกองค์หนึ่ง ก็คือในส่วนของอนันตริยกรรม กรรมหนักที่สุดในทางพระพุทธศาสนา ทุกท่านทราบดี ว่ากรรมหนักที่สุดนั้นคือฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำร้ายพระพุทธเจ้าให้ช้ำเลือดและยุยงให้สงฆ์แตกแยกกัน ทั้ง5ประการนี้เรียกว่าเป็นอนันตริยกรรม เป็นกรรมหนักในทางพระศาสนา และหนักที่สุดยิ่งกว่าหนักในจำนวน5ข้อนี้คือยุยงให้สงฆ์ซึ่งสามัคคีแตกแยกความสามัคคี ดังนี้ทุกท่าน สถานที่ใดที่มีความสามัคคีที่นั่นเป็นบุญใหญ่ ณที่ใด มีอสามัคคีคือไร้ซึ่งความสามัคคีแล้ว ที่นั่นย่อมมีแต่ความฉิบหายและวิบัติด้วยประการทั้งปวง ดังนั้นในการจะเปลี่ยนประเทศไทย ในการจะเปลี่ยนประเทศไทยในรูปแบบที่หลากหลายนั้น จึงอยากจะให้ใช้หลักของความปรองดอง ไม่อยากให้เป็นความปรองดองแบบมันอยู่ในตำราหรือเขียนกันหลาบนจอทีวีที่เห็นกันเกลื่อนกล แต่ให้มันเป็นความปรองดองที่เกิดตั้งแต่ในครอบครัว แม้แต่สามีภรรยาดูทีวีอยู่ช่องเดียวกันแท้ๆ แต่ก็ยังทะเลาะกัน เตียงเดียวกันแท้ๆ แต่ก็ยังทะเลาะกัน ชามข้าวแทบจะกินจานเดียวกัน แต่ก็ยังมีความทะเลาะกัน การทะเลาะกันนั้น ถ้าเป็นไปเพื่อที่จะพัฒนาให้สูงขึ้นดีขึ้นก็นับว่าดี ดังนั้นขอให้มาจับหลักในทางศาสนาเถิดว่า พระพุทธองค์ จะทรงวางหลักไว้ในหลายๆประการในคราวที่พระสงฆ์ มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเรียกว่าวิวาทาธิกร เมื่อเกิดการวิวาทกันขึ้น เมื่อเกิดการทะเลาะเบาะแว้งในส่วนของพระสงฆ์ว่าวินัยข้อนี้ เป็นอย่างนี้ใช่หรือไม่ ก็จะเกิด เรียกว่าเป็นวินัยธร ในการ ให้อำนาจสงฆ์กลุ่มหนึ่ง หรือรูปหนึ่งที่มีคุณธรรมสูง เพื่อที่จะมาไกล่เกลี่ยในการแก้ปัญหา และวิวาทาธิกรอันเป็นการวิวาทกันในส่วนของ วินัยก็ตามทีหรือในส่วนของธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ก็ตามทีมันจะจบและยุติลง ด้วย คนกลุ่มหนึ่งที่มาช่วย แต่คนกลุ่มนั้นต่อให้มีบุญญาธิการแม้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่สามารถที่จะไกล่เกลี่ยและเคลียร์ปัญหาได้จบ ถ้าคนสองกลุ่ม ไม่เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่เข้าใจหลักว่ามาตรฐานจริงๆควรจะเป็นเช่นใด ดังนั้นวันนี้ณวันนี้ เราเชื่อว่าการเมืองไทยยังไม่นิ่งเลย การเมืองไทยยังจะมีคำหยาบที่ด่าพ่อด่าแม่เรียกว่าตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก การทำให้ลูกเล่าเหล่าหลานเกิดคำถามขึ้นว่า เขาด่ากันในทีวี เสียงดังมาถึงบ้านเรานะพ่อ 300-400 กิโลเมตรจากกรุงเทพมาถึงตราด เขาด่ากันทุกวันนะพ่อ คำพูดคำจาอยากให้ท่านทั้งหลาย ใช้วาจาที่พอที่จะ ฟังแล้วมันสนอโสด แม้ว่าคนอีกคนหนึ่งจะเลวปานใดหรือคนกลุ่มหนึ่งจะเลวหรือไม่เลวประการใดก็ตามที ในบางส่วนคำพูดที่ใช้เหตุผล และเรียกว่ามีดโกนอาบน้ำผึ้งเนี่ยบางทีมันก็ดูเหมือนจะดีกว่าการใช้วาจาที่เถื่อนๆป่าๆ แล้วก็จะทำให้เกิดความเสียหาย ฉะนั้นจะชุมนุมก็ชุมนุมเถิดท่าน หรือว่าจะมีการวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์จะเป็นบนกระบาลใครหรือยังไงก็ตามทีแต่ พยายาม วาจาถ้ามันมึงมาพาโวยมากจนเกิน นะก็จะกลายเป็นความเถื่อนที่ ต่างชาติจะมองว่าเราคือประเทศชาติที่ไร้การพัฒนา ดังนั้นไม่ได้ว่าใครก็ได้พูดเป็นกลางๆว่าวาจาที่เป็นสุภาษิตนั้นจะเกิดความสามัคคีและเป็นการนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนมากกว่า การเมืองไทยทุกท่านยังจะต้องติดตามต่ออีกหลายตอนมีช่วงพักโฆษณาไม่นานและจะต้อง มีการดำเนินไปต่อขอทุกท่าน ได้มองการเมืองไทยและ ร่วมกันพัฒนาประเทศชาติให้ไปสู่ความสงบเพื่อความสุขความเจริญของเราเจริญพร
ขอเชิญเที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดราชบำรุงเกาะกูด ระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 มกราคม 2557 รับจองพระชุดติขยาโน พระครูยานวุฒิการ ท่านกงเตี้ยง เพื่อสมทบทุนพระอุโบสถณวัดราชบำรุง สั่งจองได้ที่วัดราชบำรุง เลขที่ 20/6 หมู่ 2 ตำบลเกาะกูด อำเภอเกาะกูด จังหวัดตราด โทร 084-933-1206 หรือที่เว็บไซต์ www.kokut.org หรือหมายเลขโทรศัพท์ 087-619-3275 ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 14 มกราคม 2557 รับวัตถุมงคลหลังวันที่ 15 มกราคม 2557 ช้างขาวเจ้าก่อตราด FC บุกปาทูขนอง สมุทรสงคราม 5-2 ในเกมอุ่นเครื่องนัดที่ 2 ที่สนามพระราม 2 ตราด FC เดินทางอุ่นเครื่องกับสมุทรสงคราม FC สโมสรในไทยพรีเมียร์ลีก โดยการอุ่นเครื่องแบ่งเป็น 3 ควอเตอร์ เมื่อครบ 3 ควอเตอร์ ตราด FC สามารถบุกเอาชนะสมุทรสงคราม FC ได้ถึง 5-2 จากประตูของนายชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์นักเตะเยาวชนจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด ดีกรีทีมชาติไทย คนเดียว 4 ประตู และอีก 1 ประตูได้จากนักเตะต่างชาติผิวสี ซึ่งทั้ง 5 ประตูนั้นได้มาจากนักเตะที่เดินทางมาทดสอบฝีเท้าของตราด FC หลังจากนี้สโมสรตราด FC จะเร่งพิจารณานักเตะที่เข้ามาทดสอบฝีเท้ากับทีม เพื่อคว้าตัวมาเซ็นสัญญา ก่อนจะประกาศรายชื่อขุนพลนักเตะตราด FC ในต้นเดือนมกราคมปีหน้า พร้อมกันนี้สำหรับการอุ่นเครื่องของตราด FC ยังเหลืออีก 2 โปรแกรม นั่นก็คือในวันที่ 24 ธันวาคม กับทีม SHB จำปาสัก FC แชมป์พรีเมียร์ลีกลาว ทีมที่ไม่แพ้ใครในลีก และได้ไปเพลย์ออฟใน AFC แชมเปี้ยนลีก ผู้เล่นในทีมประกอบไปด้วยนักเตะบราซิล ทีมชาติลาว และผู้เล่นต่างชาติอีกมากมายเวลา 17 นาฬิกาขณะเดียวกันในวันที่ 18 ธันวาคม จะมีการอุ่นเครื่องพบกับแบงคอกยูไนเต็ดเวลา 17 นาฬิกาที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดทั้ง 2 เกม โดยสโมสรนั้นเปิดให้เข้าชมฟรี พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 16-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณเทือกเขาอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร เนื่องจากระยะต่อไปนี้จะเป็นช่วงหน้าแล้ง เกษตรกรควรวางแผนการใช้น้ำที่เก็บกักไว้ให้มีประสิทธิภาพ เพื่อจะได้มีน้ำไว้ใช้ทางด้านการเกษตร ขณะเดียวกันชาวสวนยางพาราควรระวังและป้องกันการเกิดอัคคีภัย โดยทำแนวกันไฟรอบพื้นที่เพาะปลูก สำหรับผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำควรดูแลสภาพน้ำอย่าให้มีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว เพื่อป้องกันสัตว์น้ำปรับตัวไม่ทันอ่อนแอและเป็นโรคได้ง่าย
บริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night
เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอ่ะ
โอ้โห โคตรเท่เลยดู ดูดิลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719